กรรมกำหนด และวิธีทำดีทดแทนคุณพ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนบิดามารดาทำกรรมไม่ดีมีความเดือดร้อนถึงลูกหลาน ขอเจริญพรให้ญาติพี่น้องได้ทราบว่ากรรมฐานแก้กรรมได้ มีนายทหารคนหนึ่งยศร้อยโท อยู่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ มาบวชที่นี่เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีลูกผู้หญิงสองคนแล้ว ก็ยังทำผู้ยำผู้ยี่ผู้ยำกับผู้หญิงจริงๆ ไม่เชื่อบุญเชื่อกุศล ไม่เชื่อเวรเชื่อกรรมด้วย อาตมาบอก ผู้บังคับหมวด อาตมาขอบิณฑบาต สึกหาลาเพศแล้ว อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงเขานะ โยมก็บอกว่า โอ้ย หลวงพ่อผมไม่เชื่อหรอก ไม่มีทางหรอก สนุกสนานไปชั่วคราวเท่านั้น ตอนตายแล้วมันก็สูญ จะไปเกิดที่ไหนอีก ที่ผมมาบวชเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าศรัทธานะ แม่ให้มาบวช แม่บอกว่าสำเร็จนักเรียนนายร้อยแล้ว บวชให้แม่หน่อย ผมก็เลยไปขอบวช มาขอบวช เอาละ ผู้หมวดไม่เชื่ออาตมาก็ไม่เป็นไร จดไว้นะ ไม่มีลูกผู้หญิงบ้างก็แล้วไปนะ โอ้ย ผมมีสองคนแล้ว จดไว้เผื่อจะมีลูกผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ในที่สุดก็สึกหาลาเพศไป จากไปเป็นเวลานานหลายสิบปี ยศสุดท้ายก่อนที่จะมาพบกัน ได้ยศเป็นนายพันเอกพิเศษ มีลูกสาวสามคน ลูกชายสองคน ส่วนภรรยาเป็นอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอฝากข้อคิดท่านทั้งหลายไว้ หนักเข้าลูกสาวสามคนเป็นอย่างไร ลูกสาวจบม.หก ทุกคน จบแล้วออกสามเลเทเมาไปด้วยกฎแห่งกรรมจากที่พ่อทำให้กับลูก มาหาพ่อ พ่อก็เตะทั้งรองเท้า มาหาแม่ แม่ก็บ่นจู้จี้สอนลูกด้วย ด่าลูกด้วย ลูกก็เลยออกจากบ้านไป ไปร้องเพลง ไปอยู่ตามโฮเทล ตามโรงแรมต่างๆ ทำเสียหายหน้าบัดสีในวงตระกูล ส่วนลูกชายสองคนดีหมด นี่แหละกฎแห่งกรรม หนักเข้าสามีภรรยา ก็ร้องไห้มาหา เพราะว่าบันทึกหลักฐานจำได้ว่าบวชที่วัดนี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย บันทึกไว้ว่าไม่เชื่อตามใจลูกจะต้องเสียหาย มากราบนมัสการอาตมา อาตมาบอกท่านจะแก้กรรมไหมล่ะ ถ้าจะแก้ก็ลาพักร้อนมาด้วยกันทั้งคู่ มานั่งเจริญกรรมฐานเจ็ดวัน แล้วก็แผ่เมตตาให้ลูก อโหสิกรรมให้ลูกทุกๆวัน อย่าด่าลูกตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ลูกมาแล้วก็อย่าไปพูดเรื่องเก่ามาเล่ากันใหม่ โดยเด็ดขาด เอาเรื่องใหม่เลย ให้ลูกเรียนปริญญาต่อไปก็ได้ ความว่ากลับไปลูกกลับทีละคน ไปตามน้องมาหมด พ่อแม่ไม่ได้ว่าอะไร สุดท้ายทั้งสามคนก็ไปเรียนรามคำแหง จบปริญญาด้วยกันหมด และบัดนี้เข้างานด้วยกันทั้งหมด ลูกสาวก็มานั่งวิปัสสนาที่นี่ด้วย